สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสักบ่าย 2:30นะครับ หลังจากทำการแก้ไขลงโปรแกรมนะครับ ปิด DVD EGR ไปก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 380 แรงม้านะครับ มาดูกัน นะครับ ว่าจะเร่งได้ไหมนะครับลูกเครื่องยนต์โชว์ DVD EGR นะครับ ไฟโชว์นะครับสตาร์ท ครับไฟดับไปแล้วนะครับ มันจะเร่งนะครับว่าเร่งได้ไหม นะครับ หลังจากการแก้ไขแล้ว สามารถเร่งได้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเช้ามานะครับ ก็ลงใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะครับ ในการแก้ไขนะครับ โอเค สวัสดีครับ